มานะครับแต่งกันเสร็จอีกแล้วนะครับกับกระบะนะครับตัวเริ่มต้นขายดีนะ DBL นะครับ XLS หก เอ ที นะครับคันนี้ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้นะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนานนะถึง สี่สิบแปด เดือนเลยนะหรือลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้รับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ก็สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นได้นะครับวันนี้นะแต่งเสร็จเอามาให้ชมกันเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเลยนะครับคันนี้มีการติดตั้งนะครับชุด เอฟ ยี่สิบสอง นะครับหรือว่า Raptor นั่นเองนะเดี๋ยวพามาชมรอบคันกันว่าติดตั้งอะไรกันเข้าไปบ้างด้านหน้านะครับมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะเป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี หล่อๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับด้านบนสามดวงหล่อๆแบบนี้เลยอันนี้เลือกสีไฟได้นะครับเลือกจะเป็นสีขาวหรือสีส้มนั่นเองส่วนในส่วนของฝากระโปรงนะมีการติดตั้งนะครับตัวอะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มเติมเข้ามานะครับให้รถมันดูดุขึ้นดูมีมิติขึ้นนั่นเองนะครับไฟหน้ากันหน่อยไฟหน้านะครับเป็น multi reflector แบบ แอล อี ดี นะครับมี ข้อไฟหน้าเข้ามาให้ด้วยนะครับจะมีไฟ daytime ส่องเวลากลางวันไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยด้านล่างนะครับมีการติดตั้งชุด Raptor เข้ามานะครับเลือกทำสีพิเศษนะเดิมจะเป็นสีโครเมียมนะครับเราเลือกเป็นสีดำด้านนะครับให้มัน match กับตัวรถนะมาพร้อมกับห่วงลากจูงนะครับฝั่งผู้โดยสารหนึ่งห่วงนะครับแล้วก็รุ่นนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะครับ แปรผันตามพวงมาลัยเลยเป็นไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนั่นเองนะครับส่วนด้านข้างตัวรถนะครับก็มีการติดตั้งนะครับในส่วนของซุ้มล้อนะครับเป็นชุดเดียวกันเลยขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับรับกับชุดด้านหน้าเลยนะครับช่วงล่างนะครับเป็นปีกนกอิสระแบบสองชั้นนะครับมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับหน้าดิสหลังดำนะครับตัวโช้คอัพตัวนี้นะครับจะเป็นโช้คอัพ twin tube นั่นเองนะแม็กเดิมนะครับเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับเราก็มีการเปลี่ยนเป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับลายตัว Y หล่อๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะซีรีส์ยางนะครับจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับจับคู่มากับยางดีเซนติเลยนะครับ ตัวแก้มข้างนะตัวนี้นะเป็น New Gen นะครับหรือ Next Gen ของเราแล้วนะโมเดล สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับก็จะมีตัวระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะครับตัวกระจกมองข้างจะเป็นพับมือนะครับแต่ว่าปรับเลยด้วยไฟฟ้าหูกระจกนะครับจะเป็นสีดำด้านตัดกับสีตัวรถเลยนะครับฟิล์มนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกแท้นะครับ ตัวนี้นะเรามีการติดตั้งเบ้ารองมือนะครับกันรอยให้แล้วนะแล้วก็อย่างที่ลูกค้าเห็นนะครับเสา A เสา B นะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวมือเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับทำความสะอาดง่ายแล้วก็เหยียบขึ้นลงได้ง่ายด้วย ส่วนท้ายกระบะนะครับก็จะมีกันรอยขอบนะครับกระบะทั้งสามด้านเลยนะครับสามารถติดตั้งในส่วนของ sport bar หรือ roll bar ได้นะเพียงแค่ไขน็อตลงไปนะเราจะมีรูเปิดให้ตัวกันรอยนะครับฝาถังน้ำมันก็มีการติดตั้งให้แล้วนะครับสามารถนะครับใช้ การปลดล็อกรถนะครับเป็นแบบ pop-up เติมได้เลย บี เจ็ด หรือ บี ยี่สิบ นะครับตัวนี้นะอ่ารองรับมาตรฐาน Euro Five แล้วนั่นเอง ช่วงล่างนะครับจะเป็นโช้คไขว้ที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนั่นเองนะครับมีแหนบแผ่นบางสี่เส้นรับน้ำหนักนะครับได้เกิน หนึ่งจุดสาม ตันด้วยนะครับนี่ไม่พอมาต่อที่ด้านหลังเลยไฟท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟหลอดหรือไฟฮาโลเจนนั่นเองนะครับจะดวงโตๆแบบนี้เลยรถที่ตามหลังเราเห็นชัดเจนนะครับติดตั้งครอบไฟท้ายด้วยให้รถดูคมและดูมีมิติขึ้นนะครับไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงมือเปิดเลย ตัวนี้นะครับมีการติดตั้งครอบฝาท้ายนะเป็นฟอนต์ เอฟ โอ ดี หล่อๆนะครับเว้นโลโก้ตรงกลางนะครับตัวนี้จะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วด้วยนะครับ sync กับหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้านในนะใช้งานง่ายนะครับตัวเลนส์กล้องจะเป็นแบบเลนส์วายนะครับมีเส้นกะระยะให้ติดตั้งตัวอะคริลิกนะครับความว่า Ranger เพิ่มเติมเข้ามานะครับอ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับกันชนท้ายสี two-tone นะครับสีดำด้านนะครับนี่หล่อๆแบบนี้เลยนะมีไฟนะครับส่องป้ายทะเบียนให้แล้วก็ยางอะไหล่ด้านล่างนะครับส่วน liner นี่ท้ายกระบะนะครับเราก็ติดตั้งให้แล้วเป็น liner แท้ของ Ford เห็นไหมแข็งแรงทนทานแล้วเป็นแบบเรียบนะสามารถรับน้ำหนักได้เกิน หนึ่งจุดสาม ตันนะครับอย่างที่แจ้งลูกค้าเลยนะครับบรรทุกได้เยอะมากๆกว้างยาวลึกนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึง คันนี้นะครับจะได้ แอร์แบ็กนะครับมาถึง หก ลูกเลยนะกับกระบะ สี่ ประตูนะแล้วก็อย่างที่แจ้งลูกค้าเลยนะครับว่าเป็นโมเดล สองพันยี่สิบห้า นะครับได้ในส่วนของเรื่องเบาะหนังมาแล้วด้วยนะครับนี่เดินได้ด้วยได้สีขาวหรือสีเทาเลยนะครับตัวคอนโซลนะครับก็จะเน้นเป็นโทนสีดำนะครับสำหรับตัวโมเดล สองพันยี่สิบห้า นะครับจอกลางนะครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับตัวนี้ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ เอ ด้วยนะสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับอ่าหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด แปด นิ้วเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับเห็นไหมอ่านี่ใช้งานง่ายเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับอ่าตัวนี้ก็บอกเลยว่าใช้งานง่ายจริงๆนะครับอ่าหัวเกียร์นะครับเป็นหัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น หก สปีดนะครับมีช่องวางแก้วน้ำให้ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดด้วยนะครับนี่เห็นไหมน่าใช้มีระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็คือ Start Stop นั่นเองนะครับเราสามารถปิดได้ด้วยนะอ่ามีช่องชาร์จไฟ Type C ให้ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับนี่น่าใช้มากๆนะสำหรับรุ่นนี้นะเป็นตัวเริ่มที่เป็นเกียร์ออโต้นะ ใครนะครับกำลังหากระบะสี่ประตูใช้งานอยู่นะตอบโจทย์แน่นอนนะครับอย่างที่แจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปเลยว่าโปรดีมากๆลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของสามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นหรือแคมเปญได้นะครับหรือว่าสายด่วนมาที่ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับยินดีนะครับนำรถไปส่งถึงบ้านลูกค้าด้วยแล้วก็จัดไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยนะครับจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะจองผ่านบริษัทเลยนะครับยังไงวันนี้ก่อนจากกันก็ฝาก สี่ประตู เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ